ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งในเดือนกรกฎาคมนะคะ พูดเดือนถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ใดๆก็คือเดือนนี้เราได้งบแยกซองมาทั้งหมด 6,490 บาทเหมือนเดิม แต่พิมพ์ก็ไปกดมา 6,500 บาทถ้วนนะคะ เพราะมันกดง่ายกว่า เท่ากับว่าเราจะมีเศษ 10 บาทนะคะสำหรับใครที่ไม่เคยเข้ามาพบกันก็ย้อนดูคลิปเก่าๆได้ พิมพ์กำลังแยกเงินเก็บเอาไว้อยู่ในซองเก็บที่บ้านนะคะ เรียกว่าซอง Sinking Fund ด้วยระบบ Cash Envelope System ใครที่สนใจสามารถไปดูลิงก์อธิบายเพิ่มเติมได้เดี๋ยวจะแนบไว้ให้นะ โอเค อ่ะ นับก่อน 1 2 3 3,000 4,000 5,000 อันนี้ 5,000 บาท 5,000 7 8 9 10 6,000 1 2 3 4 5 200 นะ 5,000ไม่มีแบงค์50เหมือนเดิม โอเค เริ่มที่ซองรายปีของเรา Microsoft 140 บาท ลืมใส่เงิน Google Workspace 170 บาท 2 4 6 ใส่ขาดไป10 บาทก็ได้นะ เหมือนเดือนที่แล้วเราจะใส่เกินเอาไว้หรือเปล่า ใช่ 160ต่อไปคันว่า80 4 6 8แบงค์20นี่ใหม่จังเลย ชอบ แป๊บๆก็เลยครึ่งปีมาแล้วนะทุกคน ปีนี้รู้สึกไวไว ต่อไป Holiday 2,000 แบ่งย่อยบ้างเนาะ Holiday 2,000 แบงค์ร้อยกับแบงค์พันมัน สีคล้ายกันมากเลยอะมีใครรู้สึกปะ ดูดิพอมันเปื่อยแล้วก็คือแบบ หยิบผิดง่ายนะเนี่ย Hobby 100เท่าเดิม สปอร์ต 1,000 โอ๊ยทำไมเสียงแหบขนาด สปอร์ต 1,000 บาท เลิน 2,000 แบงค์ร้อยมีไหมโอเค อ่ะ 2,000 อันนี้ 1,500 2,000 อุ๊ย แน่นนิดนึง 2,000 ล่าสุดพิมพ์เอาเงินไปช็อปกับ หนังสือด้วยนะ ได้หนังสือที่น่าอ่านหลายเล่ม เดี๋ยวนี้เวลาเข้าไปคีโนะ ก็มักจะโดนตกด้วยอะไรบางอย่าง นี่ล่าสุดนะ ไปถอย หนึ่งในเล่มที่รู้สึกว่าชอบก็เล่มนี้ เพิ่งเริ่มอ่านไปได้นิดหน่อย สีปกมันดึงดูดมาก แล้วก็เปิดเข้าไปข้างในก็จะมีความแบบ อธิบายเข้าใจง่ายดี รูปภาพเยอะเปรียบเทียบการ present แบบใช้รูปภาพเนาะ แบบที่ดีกับแบบที่ไม่ดี ใครสนใจก็ลองไปหาอ่านดูได้นะคะ Gift ของขวัญ 1,000 บาท ทำไมเหลือเศษอยู่ 20 กันนะ ไม่แน่ใจ อาจจะต้องไปย้อนดูคลิปว่า เอ๊ะ เมื่อกี้ ต้องเป็นซองรายปีแน่เลย ที่บอกว่าใส่ขาดไป ปึ๊บ โอเค เสร็จแล้ว ส่วนเศษติ่งๆนี่ก็เดี๋ยวพิมพ์ไปเปิดดูก่อนว่าเมื่อกี้ใส่อะไรผิดไหม แต่คิดว่าน่าจะเป็นเศษจากซอง เศษที่กดมาเกิน 10 บาท แล้วก็เศษที่ ใส่ซอง Workspace ไปแค่ 160 ก็ 20 เนาะ เท่ากับว่า 20 อันนี้ อาจจะใส่อันไหนขาดไป 20 บาท เดี๋ยวพิมพ์ไปตามดูนะคะ ใดๆก็คือวันนี้เดี๋ยวจบลงเท่านี้ก่อน ใครมีคำถามอะไรหรือว่าใครกำลังติดปัญหาหรือมีอุปสรรคอะไรก็คอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะ ถ้ายังไงเดี๋ยวพิมพ์จะมาตอบหรือว่าทำคลิปอธิบายเพิ่มเติม โอเคนะคะ ทุกคนสู้ๆนะ ส่งกำลังใจให้ตลอดทุกวันเลย เจอกันใหม่เดือนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย